ถามตอบวีซ่าไปต่างประเทศหรือต่างชาติเข้าไทย สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ ขอให้มาถามที่คอมเมนต์ที่วิดีโอนี้ช่องทางเดียวนะครับ ก็คือเราจะไม่รับตอบในช่องทางอื่นๆ เพราะว่าคนอื่นก็จะได้รู้คำตอบด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเรื่องไหนไม่รู้ก็จะติดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลทีหลัง เอ่อ เริ่มต้นก็คือเพื่อนของคุณอาจะเชิญคุณอาไปนอร์เวย์ แล้วคุณอาจะพาญาติไปด้วย คุณอาก็เจอกันกับคนเชิญบ่อยอยู่แล้ว มีหลักฐานความสัมพันธ์ แต่ส่วนของญาติเนี่ยแค่รู้จักกันเฉยๆ ต้องเตรียมเอกสารความสัมพันธ์อย่างไร ก็คิดว่าในเคสนี้สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณอา ถ้าหลักฐานของความสัมพันธ์ระหว่างคนเชิญกับคุณอาแน่นอยู่แล้ว ที่เหลือก็คือคนที่พ่วงกันไปด้วยนั้นก็คือจะต้อง เป็นเขาเรียกว่า ยืนยันได้ว่าเป็นเพื่อนกับคุณอาจริงๆ ก็คือคนต้นน่ะคือคนสำคัญที่สุดแล้วคนอื่นที่โยงกันไปก็คือจะต้องรู้จักกันกับคนคนต้นจริงๆ ก็คือส่วนของคนรู้จักกับคนเชิญหรือเปล่าเนี่ยก็ มันก็เตรียมยากนะ แต่ว่าถ้าจะเตรียมก็คงจะเป็นพวกรูปวิดีโอคอลแล้วนะครับ ว่าไปคุยวิดีโอคอลกับพวกกับคนเชิญด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่สำคัญคือต้องรู้จักกับคุณอาจริงๆ แบบรูปไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไร คือคนที่จะต้องมีความสัมพันธ์กับคนเชิญมากจริงๆคือคนต้น อ่า เสร็จแล้วเราก็คนอื่นก็คือโยงกันไปก็ต้องรู้จักกับคนต้นด้วย ซึ่งอาจจะต้องลงไว้ในจดหมายแนะนำตัว สอบถาม การ landing ค่ะ พอดีได้วีซ่าเยี่ยมแฟนอยู่ที่เดรสเดน ซื้อตั๋วเข้าและออกไปลงที่ปรากแทน เพราะค่าตั๋วถูก ระยะเวลาการเดินทางก็สะดวกจะมีปัญหากับตม.ที่ปรากไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ อันนี้ไม่มีแน่ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าอ๊อฟเคยทำด้วยตัวเองมาแล้ว อ๊อฟก็ขอตอน GoNoGuide ซีซั่นสองนะครับ ก็ลองไปหาดูได้เพราะเราก็รีวิวเอาไว้ ก็คือเราก็ขอวีซ่าของเยอรมันนั่นแหละ แต่เราไปลงที่ปรากเหมือนกัน แล้วก็ไปเที่ยวในปราก แล้ว นานเลยแหละ สักสองสัปดาห์มั้ง แล้วก็ค่อยเข้าเยอรมัน ก็ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นเชงเก้นไง เชงเก้นก็คือขอทีนึงแล้วก็ไปลงได้ ยี่สิบกว่าประเทศในเขตเดียวกัน คือขอวีซ่าประเทศนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปประเทศนี้ ขอวีซ่าเยอรมนีแต่ไม่ได้เข้าเยอรมนีเลยก็ได้ ไปเข้าประเทศอื่นก็ได้ แต่แค่ว่าตอนที่ทำเอกสารเนี่ยก็คือก็แค่ให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง อันนี้เยี่ยมเยียนยังไงก็ต้องก็ต้องเป็นขอ เขาเรียกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนที่ขอท่องเที่ยวเนี่ยนั่นแหละตอนทำแผนอะไรก็คือต้องให้แมทช์ แมทช์กับเอ่อประเทศที่ขอเท่านั้นเองว่าเออต้องเป็นประเทศที่อยู่นานที่สุด หรือว่าเป็นประเทศที่ถ้าอยู่เท่ากันหมดต้องเป็นประเทศที่เราลงเครื่องครั้งแรกก็ต้องไปขอประเทศนั้น แต่ว่าพอในทางปฏิบัติจริงๆแล้วคือลงประเทศไหนก็ได้ ถ้าตม.เขาจะถามเนี่ยเขาก็คือคงจะแค่ถามเรื่องแผนการเดินทางว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วคุณจะไปไหนต่อหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แค่บอกเขาไป ก็คือแค่ตอบคำถามเขาให้ได้เท่านั้นเอง แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินทางบ่อย เขาอาจจะไม่ได้ถาม จะไปสกอตไปสกอตแลนด์ ผู้เชิญต้องทำจดหมายเชิญ ส่วนใบรับรองค่าใช้จ่ายสำหรับสกอตแลนด์ต้องทำไหมคะ แล้วส่งอีเมลมาให้เราในไทยได้ไหม สกอตแลนด์ก็อยู่ใน ยู เค ไม่ต้องทำไม่เขาไม่มีให้ทำนะครับ ใบรับรองค่าใช้จ่าย จะเรียกว่าดีหรือไม่ดี <laughs> เออก็คือแค่จดหมายเชิญ พาสปอร์ต แล้วก็เอกสารเรื่องงานเรื่องการเงินของผู้เชิญ แล้วก็สแกนส่งมาให้เราได้เลย ไม่ต้องส่งไปรษณีย์ มีอันเนี้ยวีซ่าต่างชาติเข้าไทย แฟนเป็นคนคิวบา แต่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่เขาอยากไปเที่ยวประเทศไทย สามารถทำวีซ่าชนิดใดได้คะ ก็ คิวบารู้สึกจะไม่ได้ฟรีวีซ่ามั้งถ้าจำไม่ผิด ต้องลองไปเช็คดูนะครับ <laughs> แต่น่าจะไม่ได้นะงั้นก็ต้องทำวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ นะครับ เอ่อ Tourist Visa ที อาร์ ก็คือจะอยู่ได้ หกสิบ วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีกหนึ่งครั้งได้อีก สามสิบ วัน รวมแล้วจะอยู่ในไทยได้สูงสุดไม่เกิน เก้าสิบ วัน คือ หกสิบ วันก่อน แล้วก็ไปต่ออายุไปจ่ายเงินที่ตมอีกต่อได้อีก สามสิบ วัน กำลังกรอกไทย e-visa ก็คือเดี๋ยวนี้ขอวีซ่าเข้าไทยเนี่ยก็จะกรอกทางอินเทอร์เน็ตที่ที่ ไทย อีวีซ่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้นะครับ แต่ว่าได้เฉพาะบางประเทศ อ่าก็คือ ส่งเอกสารอะไรไปทางนั้นแหละ แล้วก็พอได้วีซ่ามาเขาจะส่งอีเมลเป็นเป็นใบนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นสติกเกอร์แล้วนะเขาเป็นใบนะ เป็นเหมือนว่าเราจะปริ้นหรือไม่ปริ้นก็แล้วแต่ แต่ติดตรงข้อสาม declaration คือเอกสารอะไรคะ มันจะเป็นมันจะมีลิงก์อยู่ตรงนั้นนะครับ จิ้มไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบให้มาเรามากรอกนิดหน่อยเสร็จแล้วก็เซ็นชื่อ มันมีมีให้โหลดอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เป็นมีเงินในบัญชี เจ็ดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ก็น่าจะประมาณ สอง ล้านเกือบ สาม ล้าน เอ่อ ประมาณ สอง ล้านต้นๆ สามารถขอวีซ่าท่องเที่ยวได้ไหมคะ ก็น่าจะได้นะครับ ก็แค่ว่าเอกสารเอ่อเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวก็ต้องครบถ้วน อย่างเช่นแผนการเดินทาง หรือว่าแล้วก็แล้วก็ใบจองโรงแรมครบทุกคืน แล้วก็ถ้าถ้าพอจะมีก็คือ ความผูกมัดกับประเทศไทยว่าจะต้องกลับมาแน่นอนเพื่อเพราะจะทำอะไร แล้วก็เอกสารที่เป็นภาษาไทยก็จะแปลเป็นภาษาต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเสริมในเรื่องของความผูกมัดกับประเทศไทยไปด้วย ว่าจะต้องกลับมาเพื่อเพราะอะไร จะไปเยี่ยมแฟนที่ประเทศสกอตแลนด์ต้องทำวีซ่า ยู เค หรือสกอตแลนด์คะ ก็ต้องเป็นวีซ่า ยู เค นะครับ ยู เค นี่คือคำเรียกรวมกันของกี่ประเทศ สี่ ประเทศนะ ฉะนั้นจะไป สี่ ประเทศนี้ ซึ่งอยู่เกาะเดียวกันเนี่ยก็ต้องขอวีซ่า ยู เค ทั้งหมด ก็อย่างเช่นอังกฤษคืออังกฤษใช่ไหมเวลส์ สกอตแลนด์ แล้วก็นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ ทั้ง สี่ อันรวมกันเรียกว่า ยู เค นะ ฉะนั้นต้องขอ ขอวีซ่า ยู เค ถ้าเป็นผู้ปกครอง เป็นผู้รับรองฐานะทางการเงินให้ลูก มีอาชีพเกษตรกร เป็นเจ้าของสวน ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ ต้องถ่ายรูปสวนแนบไปด้วยไหม หมายถึงเอกสารลูกหรือหมายถึงเอกสารผู้ปกครอง <laughs> ก็โดย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นอาชีพเกษตรกรก็ต้องเป็นทะเบียนเกษตรนะครับ ทะเบียนเกษตรกร แล้วก็ โฉนดที่ดิน แล้วก็ เอ่อถ้ารับรองให้ลูกก็คือทำใบรับรองงานให้ลูกด้วย ใบรับรองงานก็ไม่ได้ไม่มีอะไรก็คือแค่ว่า เออก็คือคนชื่อนี้ได้ทำงานกับ ได้เริ่มทำงานกับ ช่วยงานกับเราเนี่ยมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ทำหน้าที่อะไร แล้วก็มีเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เซ็นชื่อของเจ้าของไปด้วย คือ คือเอาเป็นว่าเจ้าของเนี่ยก็คือ อ่า ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของด้วย แล้วก็มีใบรับรองงานให้ลูก แล้วก็ ถ้ารับรองเรื่องการเงินด้วย ก็คือ statement บัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน คือที่จำเป็นต้องมีใบรับรองการทำงานก็เพราะว่า จะได้เป็นการยืนยันว่าลูกเนี่ยทำงานกับเรา อันนี้คือกรณีที่ที่ลูกไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับ แต่เกิดลูกทำงานอย่างอื่นก็หรือเรียนหรืออะไรก็ก็แล้วแต่เอกสารของลูกไปตามปกติ เอ่อก็คือพ่อแม่ support ก็คือเอกสารที่บอกเมื่อกี้นั่นแหละ แต่แค่ว่าใบงานนี้คือกรณีที่ลูกแบบว่าไม่ได้ทำงานอย่างอื่นมาทำงานกับเรา ลงทะเบียนนัดหมายกับทาง วี เอฟ เอส ยากมาก ให้คนทำที่มีความชำนาญหลายคนทำ กว่าจะสำเร็จหลายวันมาก ไม่ได้บอกนะประเทศอะไร ส่วนใหญ่ออฟก็ทำก็ไม่ได้ยากนะ เออ มีวิธียังไงที่ทำแบบง่ายๆ เวลาจอง ของเราได้แล้วจะจองเพิ่มให้เพื่อนก็ไม่ได้ แนะนำด้วย เออ จองให้เพิ่มให้เพื่อนไม่ได้หมายความว่าไง เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะจองกันได้ หนึ่ง ได้คือจองทีละคน มีแค่บางที่ที่จองพ่วงกับคนอื่นไปได้ แล้วก็ บางหนึ่ง ไอ ดี อาจจะจำกัดได้แค่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีนะเขาเอ่อถ้าเราเราลองสังเกตดูขวาบนว่ามันเป็นขึ้นเป็นภาษาอะไรอยู่ หมายถึงว่าที่ให้เลือกภาษาเนี่ย เพราะบางทีเขาบอกว่าภาษาไทยมัน มันมีปัญหาก็ต้องแบบว่าตั้งแต่ตอนล็อกอินเลยต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ล็อกเข้าไปก็อาจจะทำได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็เนี่ยติดต่อทาง วี เอฟ เอส เลย มีปัญหาเนี่ยต้องทำไง วีซ่าเยี่ยมเยียนออสเตรเลีย ยื่นผ่านออนไลน์ต้องอัปโหลดหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนไหม จริงๆคำถามนี้ไม่ควรถามนะ ถ้ามีก็ก็อัพไปด้วยก็ไม่ก็ไม่ได้เสียหายถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะอัพก็ก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับว่าต้องอัพใบฉีดวัคซีนอยู่แล้ว คือส่วนตัวจะยึดหลักการว่าถ้าเรามีอะไรเราต้องยื่นไปให้หมด อ่า จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่าอันนั้นต้องไหมอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ต้อง อันนี้ไม่ต้อง <laughs> อะไรเงี้ย เอาไปให้หมดเลย ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟนประเทศอังกฤษ ต้องเตรียมอะไรบ้างคะ และนานแค่ไหนกว่าวีซ่าจะผ่านหมายถึงเอกสารของแฟนค่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้มีไอ้คำว่าหมายถึงเอกสารของแฟนนี้เราก็จะพูดว่าโอ้ถามสั้นแต่ว่าตอบยาว ของแฟนก็ ก็มีพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ประวัติว่าเคยเดินทางเข้าไทยไหม อย่างเช่นตราประทับหรือว่าวีซ่าที่ของไทยที่เขาเคยได้ แล้วก็จดหมายเชิญ อ่า แล้วก็ บัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน แล้วก็ใบรับรองการทำงานของเขา สลิปเงินเดือนอะไรพวกเนี้ย ก็คือเอกสารการงานการเงิน จดหมายเชิญ พาสปอร์ต และที่สำคัญคือผู้เชิญอังกฤษก็น่าจะต้องมีเอ่อเรื่องของการเงินที่ครอบคลุมกับระยะเวลาที่ไป เอาเป็นว่าส่วนใหญ่อังกฤษก็แนะนำว่า ไม่ต้องลงวันไปเยอะหรอก ก็คือส่วนมากเราก็เอาแค่สิบวันสิบห้าวันก็พอแล้ว เพราะว่าถ้ายิ่งนานเนี่ย เอ่อ จำนวนวันยิ่งเยอะเนี่ย ผู้เชิญต้องมีการเงินเยอะด้วยไง ส่วนใหญ่เราก็คำนวณเอาแบบคร่าวๆก็คือ สองพันห้าร้อย คูณ สองพันห้าร้อย บาทคูณจำนวนวัน แล้วค่อยมาหารเป็นเงินปอนด์อีกทีนึง ส่วนใหญ่เราก็เลยให้ระบุแค่สั้นๆก็พอ เพราะว่าตอนได้วีซ่าก็จะได้หกเดือนทุกคนอยู่แล้ว ขอไปสิบวันก็จะได้หกเดือนนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะคำนวณไปทำไม <laughs> ยังไงคุณก็ให้หกเดือนอยู่แล้วอะ ก็เขาขอจำนวนวันเยอะเขาก็คำนวณไอ้เรื่องการเงินของแฟนด้วยอะ วีซ่าเยี่ยมเยียนเยอรมัน เคยไปแล้วจะไปอีกครั้งใช้เอกสารเหมือนเดิมใช่ไหมคะ รายการเอกสารเดิม แต่ว่าอันไหนที่จะต้องอัปเดตใหม่ก็ต้องทำ อย่างเช่นบัญชีธนาคาร หรือว่า ใบสมัครก็ต้องกรอกเป็นวันเดินทางใหม่ ตั๋วเครื่องบินก็ต้องเป็นวันเดินทางใหม่ ประกันก็วันเดินทางใหม่ จดหมายแนะนำตัวก็วันเดินทางใหม่ วีซ่าเยี่ยมเยียนของเนเธอร์แลนด์ เนื่องจากที่ทำงานไม่สามารถลางานได้ เราสามารถยื่นเพียงแค่ใบรับรองการทำงานได้ไหมคะ คือถ้าวีซ่าผ่านคงต้องลาออกจากงาน ก็ได้นะครับ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์นี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว คือต้องอธิบายก่อนว่าการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ย ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน ไม่ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับ แต่ส่วนใหญ่คล้ายๆกัน คือเขาจะดูการงานการเงินของผู้เชิญเป็นหลัก แล้วก็สำหรับตัวเราก็คือเน้นเรื่องของความสัมพันธ์ ว่ารู้จักกันจริง ถ้าเป็นแฟนกันเนี่ย คือเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า ฉะนั้นก็ต้องมีหลักฐานความสัมพันธ์ให้แน่น อย่างเช่นรูปถ่ายที่เคยถ่ายคู่กัน หรือว่ารูปที่คุยวิดีโอคอล ก็คือเอกสารก็ต้องโยงว่าเป็นแฟนกันได้จริง ฉะนั้นเรื่องของงานของตัวผู้ยื่นเองเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ซีเรียสมาก บางคนไม่ได้ทำงานเลยด้วยซ้ำก็ยังวีซ่าผ่านได้ แต่อย่างที่บอกความสัมพันธ์ต้องแน่น แล้วก็เอกสารผู้เชิญต้องครบ ครับคำถามก็หมดแล้วก็ย้ำนะครับว่าถ้ามีคำถามเนี่ยก็ขอให้มาถามที่ช่องทางนี้นะครับ ก็คือเราจะไม่รับตอบที่ช่องทางอื่นเลยนะครับ เพราะว่ามาตอบในนี้ก็คนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วย วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ